ซึ่งผมขอย้อนไปที่บรรยากาศในการฟังคำพิพากษาอีกสักนิดหนึ่ง มีรายงานนะครับว่าแอมเนี่ย ช่วงฟังคำพิพากษา หันไปคุยกับทนายพัฒน์ตลอดโดยไม่หันหน้าไปหาสามีหรืออดีตสามีเลย
ค่ะ
อันนี้ก็ตั้งข้อสันนิษฐานในทำนองเดียวกันว่าเอ๊ะเป็นเพราะอดีตสามีไปรับสารภาพอะไรหรือเปล่าแอมไม่คุยกับอดีตสามีแต่คุยกับทนายพัฒน์ตลอดเวลา ส่วนทนายพัฒน์และอดีตสามีก็ยืนฟังคำพิพากษาด้วยสีหน้าเรียบเฉย แม้ศาลจะอ่านคำพิพากษาจบแล้วทั้ง3คนก็ไม่มีท่าทีสลดหรือแสดงอาการเสียใจมีบางจังหวะที่หันมาคุยกัน หัวเราะกันออกมา ล่าสุดคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งซึ่งเข้าไปฟังคำพิพากษาด้วยก็ออกมาเล่าถึงพฤติกรรมของแอมของทนายพัฒน์และของอดีตสามี โดยคุณต้นอ้อบอกว่า คือมันเป็นวินาทีที่ศาลพิพากษาตัดสิน แล้วศาลเนี่ยใช้คำว่าประหารชีวิตแอม จังหวะนั้นเนี่ยเมื่อญาติของผู้เสียชีวิตหนึ่งในนั้นก็คือแม่ของน้องก้อย
ค่ะ
เขาได้ยินเขาร้องไห้ออกมาเสียงดังแล้วโผล่เข้ากอดกัน จากคำพิพากษาประหารชีวิตนะครับ ปรากฏว่าทนายพัฒน์ซึ่งยืนฟังคำพิพากษาและใส่กุญแจมืออยู่ หันมาบอก อย่าส่งเสียงดัง
หลังจากที่ท่านอ่านคำพิพากษา นะคะก็ท่าทีของแอมไม่ได้มีท่าทีที่เสียใจ ไม่ได้มีท่าทีร้องไห้ ไม่สลด ไม่อะไรเลยนะคะยิ้มแย้มแจ่มใส ในระหว่างที่ท่านผู้พิพากษานะคะ ตัดสินว่าประหารชีวิตทางพวกเราเนี่ยแล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยก็กอดกันร้องไห้ แล้วทางทนายเขาก็หันมาบอกว่า อย่าเสียงดัง คือเราแบบ คุณสวมใส่กุญแจมืออยู่อะ แล้วคุณยังมีหน้าหันมาบอกว่าอย่าเสียงดังหรอ ในความที่เขาเสียใจแต่มีความที่ดีใจว่า ยังมีความยุติธรรมให้กับลูกเขาและก็ผู้เสียชีวิตคนอื่นส่วนของแอมก็ เขาก็แต่งหน้าสวยนะวันนี้ทาปากแดง ต่อขนตาสวยคือสภาพร่างกายเขาต่างจากตอนแรกๆที่เจอก็คือน่า จะรู้ตัวเองหรือเปล่าหรือว่าเขายังมีความมั่นใจในการที่จะยื่นอุทธรณ์แล้วก็ชนะคดีหรือเปล่าเขาไม่กล้าสบตาพวกเราแต่ว่า เขายิ้มหัวเราะกันกับทนายอ่ะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ่ะกลับกลายเป็นว่าฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ยทางญาติผู้เสียชีวิตเนี่ย คือนั่งมองแล้วแบบเธอไม่สลดเลยเหรอเธอไม่มีความสลดเลยเหรอกับเหตุการณ์ที่เธอกระทำ